ถ่ายรูปกับเพื่อนมันเนี่ยเด้อ ใครอยากเข้าห้องน้ำแจ้งได้นะครับ วันนี้ดารามาด้วยนะ เออวันนี้เราก็ลอง พ่อไก่ เทศบาลนะครับที่เป็นเจ้า
ราชการจังหวัด
ลำดับต่อไปนะคะให้ขอแนะนำคณะกรรมการและผู้บริหารป่อเต็กตึ๊งค่ะ คุณจารุรัตน์ คุณัตถานนท์กรรมการและเหรัญญิกค่ะ คุณสุรพงษ์เศรษฐภักดีกรรมการและรองเหรัญญิกค่ะ คุณอัญชลีจงคดีกิจอาสาศิลปินมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งค่ะ คุณสิริพรกระจ่างล่าผู้จัดการฝ่ายสังคมมูลนิธิป่อเต็ก
คุณสมบูรณ์อึงอารี ประธานกิตติมศักดิ์เมตตาธรรมมูลนิธิสกลนคร คุณยุวดีเตชะสกลกิจกูล ประธานแม่บ้านเมตตาธรรมมูลนิธิสกลนคร การฝ่ายสังคมสงเคราะห์ คุณปัญญาธีรนันท์ กรรมการหัวหน้าหน่วยบรรเทา
ท่านสมบูรณ์อึงอารีประธานกิตติแพทย์จากมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ท่านกรรมการบริหารเมตตาธรรม ประธานกรรมการบริหารเมตตาธรรมมูลนิธิสกลนคร
โดยการมอบรถเข็นวีลแชร์เป็นมีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาความยากลำบากในการสังคมสังสงเคราะห์ชุมชน ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป จ่ายยาตาม
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเสร็จภารกิจต้อนรับ ผู้แทนพระองค์นะคะ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายพระเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ในโอกาสเดียวกันมูลนิธิยังได้นำหน่วยแพทย์ประชาชนจังหวัดสกลนครดิฉันขอขอบคุณดีตลอดไปค่ะบัดนี้ได้
ประธานแม่บ้านเมตตาธรรมมูลนิธิ
เดินเข็นรถเข็นวีลแชร์แก่ผู้พิการเหรัญญิกค่ะ
ที่เราซื้อสี่ใบจำได้ไหม
เบอร์หกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลยค่ะได้อุตส่าห์
เอายา
ที่นั่งอยู่นี่ สี่หมื่นคน เพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรให้ติดต่อได้เลย ยังจะมีพิธีกรตัวจริงเสียงจริงขึ้นมาอยู่ ผมเป็นแค่ผู้บรรยาย
มอบรถเข็นวีลแชร์และผ้าคานะแก่เมตตาธรรมมูลนิธิสกลนครและท่านประธานชีพฝ่ายสังคมสงเคราะห์มูลนิธิปอเต็กตึงค่ะ
พร้อมค่าพาหนะแก่ผู้พิการในวันนี้ครับ และก่อนอื่นกระผมขอแนะนำท่านประธานในพิธี คุณวรางคณา